ใครที่เข้ามาดูใหม่อย่าลืมลงมาข้างล่างกดไลค์และกดติดตามปุ่มแดงๆด้วย ไม่อย่างนั้นเฮฟวี่อ้วนจะโดนรถถังจากเยอรมัน รุ่นเมาส์ขนาดมหึมาไอ้หนูยักษ์ยิงใส่
เออเอออย่ายิงกดไลค์หน่อยทุกคนผมยังไม่อยากตายช่วยหน่อยครับอ้า อ้า
ในคลิปวิดีโอนี้ถูกใจคนรักรถถังและเกม Doors อย่างแน่นอน การทดลองรถถังปะทะ Doors โซเจอร์ได้ไปสั่งซื้อรถถังมาจากทั่วทุกมุมโลก มีรวมมากกว่า 50 คัน ถ้าคนดูพร้อมแล้วก็ไปดูการทดลองกันเลย
เฮ้ยยำยำยำ
โอ้เฮฟวี่
อ้าวสวัสดีนะโซเจอ
สวัสดีน้องๆคนดูด้วยยินดีต้อนรับสู่การทดลองของพวกเราและตั้งแต่วินาทีนี้การทดลองของเราจะได้ถูกบันทึกเอาไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ของพวกเรา หัวข้อการทดลอง topic ของเราที่มีชื่อว่า รถถังปะทะ Doors
เฮ้ยถังงั้นเหรอ
Yes รถถังปะทะ Doors นี่คือหัวข้อการทดลองของเรา หวังว่าคนดูที่เขามาดูในคลิปนี้จะเป็นประจักษ์พยานการทดลองของพวกเราที่ยังไม่มีใครบนโลกใบนี้ทั่วทุกมุมโลกเคยทำมาก่อน เราจะมาลองทำกัน
โอ้ไอ้ดอกไม่เท่าไหร่ไอ้รถถังนี่สิโอ้ my god
รู้หรือเปล่าว่าฉันใช้งบประมาณ ในการ
โอ้ my god นั่นใคร
อย่าไป นั่นนะผู้ช่วยฉันอย่าไปสนใจมันเลยฉันใช้งบประมาณมหาศาลมากในการสั่งซื้อรถถังจากทั่วทุกมุมโลกทั่วประเทศและจะต้องย้อนเวลากลับไปสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองไปซื้อมาด้วยเหมือนกัน
น่ามันงบประมาณของพวกเรานะเอาไปซื้อรถถังหมดเลยเหรอ่ะ
เพื่อการทดลองนี้ไงล่ะเขาเรียกว่าทุ่มงบประมาณทั้งหมดของเราที่มีในชีวิตนี้แล้วก็ลุ้นดูว่าเราจะได้กำไรหรือเปล่าในการทดลองนี้
หา
Yes เราต้องเกณฑ์กำไรให้ได้นะคลิปนี้หวังว่าคนดูจะช่วยเรา วิธีก็คือการช่วยกันแชร์คลิปนี้แชร์การทดลองของเราส่งให้เพื่อนดูให้ดูช่องนี้มันทำรถถังยิงกับดอทดลองกับดอเอเลี่ยนจากดอ monster ดูนี่สิทุกคนจงดูแค่นั้นไม่พอเราจะต้องใช้งบประมาณอีกเกือบครึ่งหนึ่งในการขอเข้ามายังสถานที่ทดลองคือ Area 51
โอ้โหนี่ขอรัฐบาลเข้ามาเลยเหรอ
ใช่ Area 51ด้วยนี่คือที่ทดลองเราเว้ย
โอ้โหและนั่นแหละ
อันนั้นน่าจะเป็นลูกน้องของ XD แน่นอนเลยมัน
โอ้โหดูหน้าแต่ละคน
น่าจะอยู่ในนี้นะมันกำลังเช็ครถถังให้เราอยู่กิสลี่กับ XD เขาเช็ครถถังให้พวกเราอยู่ข้างในนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมเขาก่อนอื่นเราจะต้องประกาศรายชื่อผู้โชคดีและถามคำถามคนดูก่อนนะขวาบนเน้นนะผู้โชคดีที่ตอบคำถามโดนใจในคลิปที่แล้วในคลิป Gmod เห็นหรือเปล่าเฮฟวี่หันคือไปซ้ายบนแกเห็นหรือเปล่า
อ่ะซ้ายบนเหรอซ้ายเนี่ยนะ
ใช่แล้วยินดีด้วยนะเฮฟวี่ก็ยินดีด้วยกับน้องผู้โชคดี ส่วนใครอยากจะมาอยู่ในคลิปนี้เหมือนน้องผู้โชคดีในคลิปนี้เนี่ย นันมัสคอตในชุดใหม่ชุดไฮเทคจากโลกอนาคตที่คลิปที่แล้วน้องๆน่าจะเห็นกันแล้วว่าเธอน่ารักและดูเซ็กซี่กว่าเดิมมากเลยเอามาให้ดูหน่อยสิคำถามในคลิปนี้คำถามมีอยู่ว่าถ้าคนดูสามารถทำการทดลองกับ monster ในเกม Doors ได้คนดูอยากจะทำการทดลองอะไรกับมันลงไปตอบด้านล่างกันเยอะๆนะจ๊ะและจะประกาศในคลิปต่อไป
เออใช่แล้ว
รู้สึกตื่นเต้นมากเลยจะทำการทดลองกับพวกมันแล้วนะมีแต่ปกติเราจะโดนมันจับมาเคี้ยวเล่นมาขยุ่มขยี้เล่นนะวันนี้เราจะมาขยี้มันบ้างและนี่ก็คือโกดังของพวกมันนะตอนนี้พวกมันมารอกันแล้ว
โอ้โห
ฉันทำการจ้างพวกมันโดยการขายวิญญาณให้กับพวกมันนะคนละตัวมันเลยยอมมาให้ทดลองพวกเขาไม่ทำร้ายเราในคลิปนี้พวกเขาพร้อมที่จะให้ความร่วมมือกับเรานะ
น่าสงสารของเขานะครับ
และนี่ก็คือผู้ช่วยฉันนะครับ อีเพิร์ดวันนี้วันหัวล้านนะครับเนี่ยคุณมีอะไรจะ
อะไรในมืออะ
feedback ก่อนไหมครับ
ผู้ช่วยทำอะไรบ้างวะผมทำงานวันแรกครับผมไม่รู้ผู้ช่วยทำอะไรบ้าง
งานแกง่ายๆเลยก็คือดูความเรียบร้อยก่อนเริ่มการทดลองอะนะ
โอ้ย
ฉันไล่แกออกไม่ต้องรู้อะไรงั้นนะออกไป บางทีเรื่องอาจจะต้องจบโดยที่ไม่มีเหตุผลก็ได้นะเราอาจจะไม่ต้องเข้าใจอะไรกันทั้งนั้นไปแค่แกะใส่หัวไปซักแค่นั้นพอละ
ใช่
คลิปนี้โอ
เชิญเข้ามาเชิญเข้ามา
ไอ้กิซซี่มันยิ้มเลยไหมคลิปเนี้ย
นั่งก่อนเชิญนั่งก่อนครับเชิญนั่งก่อนครับคุณคุยครับ
ดูรถถังที่ฉันซื้อมาไอ้กิซซี่คือมันยิ้มเลยโอ้โหรถถังเพียบเลยคลิป
สวัส
นี้กู MVP แน่นอน
สวัสดีครับ
ก็ครับ สวัสดีครับสลา
ติดไฟหน่อยไม่ได้เลยครับหน้าในคลิปฉันก็สว่าง
โอ้โห
หน้ากูขาวแล้วเนี่ยเอาล่ะครับคุณกิซซี่ครับในฐานะที่โซเจอร์ผมเป็นผู้คุมการทดลองผมได้สั่งซื้อรถถังมา มีที่มีจำนวนมากกว่า50คันทั่วทุกมุมโลกรวมถึงจากในรถถังสมัยอดีตการด้วยนะสภาพรถถังเป็นยังไงบ้างครับคุณกิซซี่ครับ
อู้ใช่ครับใช่ครับ
ดูดีมากครับตอนนี้ดูแลอย่างดี
โอ้รถถังแล้วเป็นรถถังที่เป็นตั้งแต่ยุคโอ้โหดึกดำบรรพ์เลยนะ
โอ้พิเจเชียดเลย
มันชื่อว่ารุ่นอะไรพอดีผมไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้ต้องให้พวกคุณช่วยนะโดยเฉพาะ XD กับอีกิซลี่ไอ้พวกเล่น War Thunder ทั้งหลายนะ
เออใช่แล้ว
เท่าที่จำได้นะไอ้รถถังคันนี้เป็นรุ่น Mark 5ของ World War ช่วงแรกๆเลยอะ
โอ้ถ่ายไว้
เป็นรุ่นแรก
โอ้โห
เมื่อกูเอาอะไรไปอยากเข้าประกวดเนี่ย
เฮ้ยถ่ายรูปแล้วถ่ายแบบโอ้โห
ไม่ใช่โมเดลของจริงครับนี่ครับของจริงนะขับได้นี่ขับได้ของจริงครับเอามาจริงๆ
นี่ครับปืนกล
ครับ
นี่
โอ้โห
ครับปืนกล
อ้าว
ฉันไล่แกออกไปแล้วแล้วแกจะเอ๋อหน้ามาทำไมเนี่ย
คันนี้นำเสนอดีมากเลยคันนี้ก็ถือว่า 1,000 แรงม้า
แค่นี้น่าจะพอแล้ว เดี๋ยวการทดลองของผมมันจะพังครับผมไม่ได้มาเอารถถังล้วนๆครับผมมาเช็คสภาพรถถังเฉยๆอันนี้เป็นรถถังที่ครูเหมือนว่าคุณ XD กับกิซซี่เขาคัดแยกมาโดยเฉพาะว่าเป็นรุ่นทันสมัยนะราคาแพงมากๆเลยเอาละครับเอาละในเมื่อคุณว่าคุณเช็คสภาพรถถังทุกคันแล้วทุกคันสภาพพร้อมใช้งานที่จะเข้าการทดลองของเรางั้นผมจะพาพวกคุณไปดู คู่ที่ต้อง collab ทดลองกับรถถังของพวกคุณก่อนครับนี่คือคู่ที่จะ collab ทดลองกับรถถังครับ พวกมันมาจาก Roblox Doors ทุกตัวของจริงเหมือนกันนะจ้างมา
ไม่พอดีอ่ะ
เอาล่ะ การทดลองของเราจัดที่ Area 51 และ Area 51 นั้นเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะกว้างขวาง เรามี สถานที่ทดลองมากมายไม่ว่าจะเป็นห้องมืด
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
อ่ะ
แล้วก็พื้นที่ Area 51 ขนาดมหึมา
โอ้โห
ในโกดังลับ แล้วก็สระว่ายน้ำเอาละครับคุณรัชนะครับ คุณจะเป็นหนูทดลองในคลิปนี้ของเราขอให้คุณได้ความร่วมมือไปอย่างดีและขอขอบคุณมากเลยนะครับที่มาร่วมกันทดลองกับเราเอาละครับรถถังรุ่นแรกที่คุณกิซซี่กับเอ็กดีจะแนะนำคือรุ่นอะไรครับอันนี้ test ก่อนทดลองจริงลองทดลองหน่อยครับดูประสิทธิภาพของรถถังสมัยสงครามโลกครับยิงเลย
ตอนนี้กำลังพยายามถ่ายทำจากมุมสูงครับโอ้โห
พร้อมที่จะทำการทดลองจริงแล้วล่ะ
Mark 5ครับ
Mark 5ปะทะรัชจากดอดูว่าใครจะเป็นผู้ที่สามารถเอาชัยชนะไปได้ครับเริ่มครับ
โอ้
มันยิง
ย
มึงยิงค้าง
เราทำไม
อ่ะมุมนี้ได้ไหม
นี่โอ้โห
ว้าว
ว้าว
อีกฝ่ายทนทานมากเลยนะเนี่ย
ว้าว
โอ้โห รถถังของคุณไม่สามารถทำลายไอ้หมอนี่ได้โอ้โหอีกฝ่ายแข็งแกร่งเกินไปอ่ะโดนอะไร โดนแล้วกินแล้วเอือบงม
โอ้โห
เรียบร้อย
เอา
อ๋อเอ็กซ์ทำสำเร็จแล้วผม
มันโดดใส่รถถังตาย
การทดลองแรกเป็นอะไรที่โง่เง่าปัญญาอ่อนมาก เอาละอีกหนึ่งบุคคลอีกหนึ่งองค์กรที่ฉันไม่ได้พูดตั้งแต่ตอนเปิดคลิปก็คือองค์กรที่เป็นสปอนเซอร์กับเราเขาจะเก็บกวาดรถถังที่ใช้แล้วให้นะ ขอบคุณครับ
ซื้อมาแล้วทำลายทิ้งเพื่ออะไรวะ
<laughs> คันนี้อะไรครับเนี่ย
อ๋อคันที่เป็นรถถัง
เสนอแล้วคันนี้
คาจูชาป่ะครับ
ชื่ออะไรวะ
น่าจะใช่นะ
มันเป็น BM13N
เหมือนคาจูชาเลยอะบุคคลทดลองคนต่อไปก็คือรัชนั่นเองโชว์ได้เลยครับ
ยิงเลยรถทำวี่
ครับมันก็ไม่ถึงนะมันก็ไม่ถึง
มาดิเดี๋ยวฉันยิงเอง แก
โอ้
เฮ้ย
ยิงไม่เป็นอ่ะ
โอ
มองไม่
หันขึ้นดี้ว่าหันขึ้นเออนั่นแหละเออ
โอ้
เห็นไหม
ประสิทธิภาพการทำลายล้าง
น่าภาคภูมิใจมากเป็นรถถังที่อานุภาพมหาศาลมากเทค2รถถังรุ่นเลยนะ
BM13 ของรัสเซีย
PM13 รุ่นของรัสเซียปะทะรัชจักรดอ
อ้าวไม่โดนอ่านโอ้โห โอ้โห โอ้โหมันตายแล้วครับมันตายแล้ว
โดนเก็บกวาดกูไปแล้วครับ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราทำการเก็บกวาดให้ครับกินเล่
คุณไม่ต้อง
C4 อยู่ไหน
ครับกินไอ้คุณไอ้นี่คุณไม่ต้องเสียแรงครับเรามีสปอนเซอร์ช่วยครับ
เสียดายไม่ถามจริง โอ้โห
โดนเราสมัยจะแพ้รถถัง รุ่นปู่รุ่นนี้เหรอ โอ้ดูนั่นสิดูเหมือนว่าประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกากับกลุ่มแก๊งของเขาจะมาดูการทดลองของเราด้วยครับเจ้าของอารีเอ็ดครับ
เออหยุดครับหยุดครับมัน
เลย
เลยครับหยุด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 ครับ
นะครับจอดครับ จอดเลยจอดแล้วเลยครับ
เลยเลยเลย
หยุด
เลยครับเลยครับ
เลย
หยุดหยุดหยุดโดนหลังไว้หยุดผมหยุดไม่ได้
นี่คือรถหุ้มเกราะของเขานะโอ้โหมันดูเขามาดูการทดลองเรามากระทวงเขาไปจอด
โอ้โห
ตรงนี้ครับมันเลยจุดทดลองเราตรงนี้พอครับ นี่รถถังอะไรครับเนี่ย
อ๋อเรียกว่า BT7 ครับผม
ครับผม
BT7 ครับขอรายละเอียดข้อมูลรถถังคันนี้นะครับ
เฮ้ย
ถ้าที่จำไม่ผิดนะเป็นรถถังรุ่นแรกของโซเวียตเลย
รุนแรงของโซเวียตเลยเหรอหนูทดลองตัวต่อไป
โอ้โห
ไอโอ้ยเข้าไปใกล้ที่หน้าฉันม่วงเลยนะเทค3ไอปะทะอะไรนะ
BT7
โอ้ BT7 BT7 ถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้เลยครับ
ไฟยัง ไฟยัง
โอ้โห
เป็นไปไม่ได้
ไฟยัง
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย
โอ้ยตากล้อง
มัน โอ้
ตากล้องตาย
มันตาย โอ้ยมันโอ้ยเอาออกไป
โอ้
ผมขอลองทดลองกับรถถังของประธานาธิบดีหน่อยครับไหนลองทดลองยิงกับรถถังหุ้มเกราะคันนี้เลย
อ่ะขออนุญาตเขาแล้วเหรอ
อันนี้ซื้อมาอันนี้ซื้อแบบถูกกฎหมาย
โอ้ดูนัดดิ นัดเดียวก็ควันขึ้นแล้วอ่ะ
เพื่อทำให้การทดลองเราดูน่าตื่นเต้นและสมจริงมากขึ้นเราจะให้เอฟวีเข้าไปสิงไอ้พวกนี้อนุญาตให้แกเข้าไปสิงร่างแล้ว
ทีเกอร์
ไม่
ไทเกอร์
รถถังกระดกยางของเยอรมันไงล่ะ
โด่งยังเลยเหรอ
The
เอเว่เดินหน้าได้
Last Tiger
ไฟยัง
การทดลองครั้งที่4ไทเกอร์จากเยอรมันปะทะ สุกุกุกิสคอเกตคนนั้นเขาคนดังนะเพราะว่าเขาเป็นสปอนเซอร์คอเกตพร้อมแล้วก็เริ่มการทดลองได้เลยครับ
เฮ้ย ไฟยัง
โอ้ยมันเร็ว
อ้าว
เป็นไง
สปอนเซอร์ตายแล้วแล้วใครจะขายคอเกตให้ครับ
เป็นไงไทเกอร์เรา
มันอ่อนแอมากไป
โอ้โห
ว้า
เกเล่ยิงมัน
ยิงอยู่ยิงอยู่โหมันว้าไปว้ามา
พวกเขามีญาติเยอะญาติไม่พอใจมันไม่แฟร์ น
มันไปไหนยิง
ี่ไม่ใช่การทดลองนี่มาซูไซด์
เรียกเพื่อนได้ด้วย
เราจะใช้การทดลองครั้งที่5เราจะใช้ซีก10ตัว
หา
ฮะ
ซีก10ตัวปะทะเมาส์รถโคตรเกาะ ความเชื่องช้าที่มหาศาลขอแบบทดลองหน่อยไอ้นี่มันอานุภาพมหาศาลแล้วเราจะต้องทดลองกับ
โอ้โห
หนูทดลองที่มีความใกล้เคียงกัน
เอาเลยกินดิคันนี้
ทดลองอานุภาพก่อนทดลองจริงเริ่มได้
ว้าว
ไม่เข้า
มันก็ใกล้ๆเคียงกันนะ
ซีก10ตัวปะทะเมาส์1คัน
โอ้โห
เริ่มได้
โอ้ยวิ่งกระแจกระจายกันไปแล้วโอ้โห
ผมพังแขนหมดเลย
เฮ้ย
<laughs>
โอ้ย
โอ้โห
โคตรกาก
เฮ้ยกินรีบเปลี่ยนคันยังทันนะ
ว้า
เปลี่ยนคันยังทันนะกินรีตอนนี้
นายอย่าได้คิดลงเด็ดขาดนะนาย ลงนายตายนะนาย
โอ้โห
มัน reload โยมันติด reload
เหมือนว่ารถถังคันนี้จะเอาชนะกับไอ้เจ้าซีกไม่ได้เลยนะถ้าไม่มีการจู่โจมเกิดขึ้นเพราะว่ารถถังเป็นรถถังที่เชื่องช้ามากไอ้พวกนี้วิ่งไวกว่ารถถังอีก
โอ้ย
<laughs> ยิงและ reload ไปชาติเลย การทดลองครั้งต่อไปครั้งที่6นี่รุ่นอะไรครับ
มันเขียนว่า Object 279
Object 279เหรอครับ
ของโซเวียตสมัยสงครามเย็นถ้าที่จำได้นะ
ทำไมล้อมันแปลกๆกันเหมือนจานบินเลยวะ
นอร์มัลเลอร์เลยเออเออ
ใครวะ
เฮ้ยประตูออกจะใหญ่ โอ้โห
ดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้มาคนเดียวนะพร้อมหรือยังครับเทคที่6
ถอยเต็มกำลัง
เริ่มการทดลองได้ครับ
ไอ้เหลวถอยสู้ไม่ได้หรอก
โอ้โห
เข้าไปการไปทดลองใกล้ๆสิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปแล้วบัว มัน ปืนมันแรงจนทำให้คนด้านในไม่ตายอ่ะ
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
ปืนมันแรงจนทำให้คนด้านในไม่ตายห่าเลยนะ
แกไปยิงมันแกต้องชดใช้อีเพิร์ดงั้นแกก็ต้องเป็นหนูทดลองแทนมันไปยืน
อ่ะ
เอาเลย
เลย
ได้ขอฮิวเลยเต็มกันขอฮิวเลยเต็มกัน
เดี๋ ยวลืมเลยหนูทดลองมันต้องมีนี้เว้ยมันต้องมีบาร์โค้ดรถถังรุ่นเลยครับการ
ได้ใช่ไหม
take ที่6นี่รุ่นเลยครับโอ้
คันนี้เลี้ยวผ่าน2 PL ครับ
ประเทศเลยครับ
เยอรมัน
เยอรมันนะครับโอ้โหรถถังที่วิวัฒนาการแล้วของเยอรมันนะสู้กับหนูทดลองของเราที่มีชื่อว่าอีเพิร์ดนะครับเริ่มครับ
มาใช่คือ อุ้ยรถถังไฟไหม้ <laughs> ดับไฟ ปล่อยสโมก
ยิงกูเหรอนี่ยิงแม่ง
โอ้ย
โอ้ my god
ไหนครับลองยิงมาตมาหน้ากล้องครับไหนลองเอาปืน sniper คุณยิงรถถังคันนี้ไอ้คันดำๆเนี่ย
อันไหนไหนอันไหน
อยู่ในควันครับนะครับ
อ๋อ เฮ้ยมันยิงกูก่อน กูไม่ได้ยิง
ที่อะไรวะเนี่ยโอ้
What the fuck
มันรถเอ รถเอของโซเวียต
โอ้ชอบมากเลยถูกใจมันสะใจดีอะโอ้โหเพื่อน
นาย
อ่ะ
ใน Pistol Mode
อะไร
ดู
Sniper Mode
ว่าหนูทดลองเราเขาจะรวมตัวประท้วงแล้วเพราะว่ามันเหมือนเอาพวกเขามาฆ่า
งั้นเราก็ต้องจัดรถถังให้เขาไป
เราต้องเอารถถังมายิงกับพวกมันซะแล้วดูพวกเขาไม่พอใจเราจะต้องปกป้องตัวเองแล้ว
โซเจอร์ แกเป็นคนอเมริกันใช่ไหม
เอ้ย
ไม่กูคนไทย <laughs> กูคนไทยทั้งแพงนะเว้ยไอ้คันนี้
โอ้
ไอ้ต้องเป็นไอ้คันนี้แน่นอน
คิดถึงคิดถึง
เฮ้ยเราจะได้ออกรบสู้กับเอเลี่ยนเว้ย
โอ้โหพวกมันจะยึดครองโลกเหรอ
รถถังปะทะเอเลี่ยน
กูมีแต่ปืนไม่มีรถ
แทงวีเอเลียน
อีเพิร์ดยิงเปิดประเด็นยิงเปิดศึกกันมาเลย
นี่ก็ใส่รถถัง
ลุย
มีหางข้างหลังเอาไหม
ยา
โคตรน่าเกลียดเลย หางข้างหลังมันน่าเกลียดมากเลยอ่ะ
ลูกออส
ปิดไฟแล้ว
โอ้ ย
ปิดไฟ
โอ้ย
พวกมันไอ้นี่เกินไป
โอ้ยดู
ตอนนี้เอเลียนเอ็ดมืดไปหมดเลย เอาไปหนูทดลองเราไม่ให้ความร่วมมือแล้วไปหมดแล้วเอาไงดี
แมท
เรามาฆ่าเราแบบเราเขาตายไปหลายคนเกิน
งั้นเรา
<laughs>
ตอนนั้นหัวร้อน
เหมือนเขาจะไม่พอใจแล้วเราจะทดลองไงต่อมีแต่รถถัง
กิลลี่เอ้ย
เออ
heavy แกต้องขับคันนี้ T90A เออรถถังแบบรัสเซีย
เกิดในกระบอกไม้ไผ่อะไม่มีประเทศที่เกิดอะ ไหนๆก็มีโอกาสได้ขับที่โล่งๆแล้วขอทดสอบความเร็วของรถปราบผีคันใหม่ของเราดีกว่า
แกจะสู้ความเร็วกับรถคันนี้เหรอ
และนี่คือไปข้างหน้าดูถอยหลังอะดูถอยหลังอะดูความเร็วของถอยหลัง
ไหน โอ้โห
มันพอๆกับไปข้างหน้าเลยนะเว้ย
อาจจะเร็วกว่าด้วย
รถถังคันนี้มีระบบบินด้วยเว้ยไม่เชื่อดูนะ
อ๋อ
นี่ครับดูครับ
โอ้ดูคันนี้ อ้าวมันแก้บั๊กแล้วอ่ะ
<laughs> มึน เนี่ยเราสองคนอ่ะคันนี้ก็พอแล้วเว้ยแนวแบบตาลิบันอ่ะ
โอ้โห แค่สองอันนี้ก็เกินพอละ
เราจะสร้างประวัติศาสตร์ให้กับรถถังคันนี้เราจะโค่นรถถังใหญ่ให้ได้หนึ่งคันเข้าใจไหม
เข้าใจ
เราจะโค่นยานพิฆาตให้ได้เว้ย
ยานพิฆาตแกคิดจะโค่นรถถังยานประกอบพิฆาตนะ
ประมาณ12 นาฬิกา โอ้ มาจ่อยังมาจ่อยัง
โอ้เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยอะไรมันผ่านหน้าไป
โอ้โห
ยิงสิยิงเลย
โคตรเร็ว
งั้นแจก
โคตรเร็ว
โอ้ยลำบากคุมหัวลำบากเหลือเกิน
ไปไม่ทันหรอก
แย่แล้ว
อ้า
แค่เอาคันนี้ไปสู้ยังจะดีกว่า
เพื่อเราถูกลบไปจากหน้าประวัติศาสตร์แล้ว
หน่อยนะ
เราลองอะไรดีอะไม่มีหนูทดลองแล้ว
นี่เดี๋ยวลองตายโฮเวอร์แล้ว
เอา
แล้วนี่ไง
heavy แทนไหมเฮ้ยหนูทดลองไปนี่ยิงได้เลย
โอ้ยโอ้ย
จอดเรียงเหมือนจะต้อนรับใครวะเนี่ย
เขาเลยจอดเอาแบบดูแบบให้มันมีสง่าภาเผยไง อะไรของมึงวะ
โอ้โหมันเกิดบ้าอะไรขึ้นที่นี่
ดูเหมือนว่า Area 51จะไม่ให้เราใช้พื้นที่ทดลองอีกต่อไปแล้วเพื่อนเรากำลังจะพัง Area 51เขา
พังนานแล้ว
ไม่นะ
เขาไล่เราแล้วเพื่อนเราไปจากที่นี่กันเถอะเราขึ้นไปพอแล้วเก็บรถไว้เก็บ ปิดกอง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 ขึ้นเร็วขึ้นหอเร็วขึ้นหอ
เอามากับฉัน
เดี๋ยวสู้มา
<laughs>
โน
ใครขับ
ไปนี่กันเถอะเพื่อน
ไม่อยู่แล้วที่เนี่ย
ไปด้วยเอกดี
มาเราไปกันดีกว่า
ในที่สุดการทดลองของเราก็ได้ทำการอัปโหลดไป YouTube และมีคนเข้ามาดูเป็นประจักษ์พยาน
มีคน
10 คน
โอ้เกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นที่นี่
กระสุนมันลอยทุกที่แล้วอะ อะไรวะ
เฮ้ยบอกไว้แล้วระเบิด area ทำไม
เอาก็ทำลายหลักฐานนี่เครื่องบินไม่อยู่ตรงนั้น เสียงปืนแม่งยิงแล้วมันเป็นอย่างเงี้ย
โอ้โห
โอ้ย
โอ้ย ให้เธอกูรอดอะ
ดูบอกว่าการเผยแพร่คลิปของเราไปชั่วครู่ทำให้ไอ้พวกกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบกลุ่มไม่หวังดีรู้ตำแหน่ง Area 11 และกำลังทิ้งระเบิดลงมาที่
ว่าไงนะ
Area 11
ไม่จริง
อย่าเซิร์ฟดับเซิร์ฟดับได้เลย
แย่แล้ว
ความมั่นคงกำลังถูกทำลายไป
อยู่ดี กูก็เป็น what the fuck
โอ
สนุกไหม้
ย
ไป Area แม่งเละขี้เลย
โอ้ยแขน
มันแค้กันได้ไงวะ
อ่อนแอ
ทำไมกูก็ไม่แค้
เกิดอะไรขึ้นกับ Area 11มาเนี่ย
จบแล้ว
จบสิ้นทุกอย่าง
จบชีวิต
มันจะทิ้งลงมาต่อเรื่องไม่รีบ
โอ้ยเป็นดวงฟ้า
ไอ้นี่ระเบิด
เอา ดับแล้ว
ไอ้นี่ระเบิดโอ้
เสกข้างบนหัวมันเยอะๆดิมันจะได้แบบ
โอ้โหโอ้โห
โอ้ Area 1 Area 1
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยโดนเครื่องบินทิ้งบอก
ไอ้อันตรงกลางอ่ะอันใหญ่ตรงกลางไอ้500 LB นั่น
มันน้อยมันต้องใหญ่ๆไป
เออ1,000อ่ะ
ดับไปแล้ว
อ้าวเฮ้ย
Area 11ก็หายไปจากหน้าแผนที่ไป แล้ว Area 11บอกว่าคนดูจะชอบการทดลองของเราและอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พวกเราด้วยเป็นกำลังใจให้พวกเราลงไปกดข้างล่างกันจ้ากดติดตามปุ่มแดงกระดิ่งสีทองเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ขอปิดโปรเจกต์การทดลองไปแค่นี้อย่าลืมเอาไปส่งต่อให้เพื่อนๆดูและเป็นประจักษ์พยานการทดลองของพวกเราด้วย รอก่อนจ้า